สวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับภาคบ่ายนี่ไม่ใช่ยังไม่เที่ยงเลย ภาคขย่มครับเมื่อกี้เราเจอภาคลงทีนี้ภาคขย่มดูเลยกันนี่เสาเข็มเราปักลงไป ครับผมนี่ดูดิ
พี่เนพี่น้อง แรงมางี้
นี่คือดินที่เจาะลงไปนะครับ ห้าต้นมีดินอยู่แค่นี้ครับเราเจาะประมาณประมาณเมตรเมตรเจาะแค่ให้ตั้งอยู่ครับ เนี่ยทำการขย่มมันจะไปประมาณนี้
หกหกเมตรครึ่ง
นี่ครับ ถ้าไม่นำซ้ำเราเจาะเข็มหกเหลี่ยมเลยนะครับรูตีดเดียว เข็มมาเป็นเข็มไอครับไม่เป็นไรครับ รับได้เสมอ โอเค ขั้นตอนในการขย่มครับมาดูกันว่าจะมาลุ้นกันว่าจะมิดไหม อันนี้ขึ้นไปสามหน่วยนะครับ
ให้มันจมดิน ให้มันได้ยิน
ที่เห็นอย่างนี้เป็นเป็นการดำดินล้วนๆเลยนะครับ
อุ้ย เส้นเดียว
จมดิน
ขาด
แต่พอจะขึ้นอยู่กับ
เอาละครับเพิ่มน้ำหนักขึ้นอีกนิดนึงครับผม อ้าว
เข่งประตู ให้คนก็รู้ว่าประตูอยู่ในเข่ง
มันลงดีมากเลยครับผม
เข่ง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 ประตู
มีคนไม่ออกแรงนะครับผมเห็นได้ครับสังเกตได้ครับรองเท้าสีแดงครับ ผมสำรวจดูได้เลยเพราะว่าส้นอยู่นอกไม้ครับผม
พี่เหน่งเอาดูส้นเลยนะพี่เหน่ง
หลักฐานผมมีด้วยผมบอกให้เขา
หน้าไม้หรือว่า
ไม่ได้เอ่ยชื่ออีก
พร้อมยัง
เรียงยังกันเลย
หลักฐานผมมีด้วยครับผมบอกให้ แล้วเชื่อดูดูได้นะครับในวิดีโอผมเพราะว่าผมถ่ายวิดีโอไว้
ไม่เคยเหยียบหรอก
เอาละครับ
รอยอะไรก็
ไม่ต้องดันไม่ต้องดันไม่ต้องดันปล่อยธรรมชาติอ้าว
หายมาพี่เน
มันจมดิน
มันก็จะตื้อๆอย่างเงี้ยครับ เอาละครับมาลุ้นกันแล้วครับจะลงไหม
มันจมดิน เรามาขยม
เอาเลยเอา
ให้มันจมดิน
มันเหมือนมันจะไม่อยากลงครับมันเจาะ <laughs> บนดับดินเยอะไปหน่อย
อยู่ไหน
เฮ้ยไหลแล้วครับไหลแล้วครับไหลแล้วครับแต่
ให้มันจมดิน
โอเคครับสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับผมศูนย์ เก้า สี่ หก หก ห้า เจ็ด สาม สาม แปด ศูนย์ เก้า สี่ หก หก ห้า เจ็ด สาม สาม แปด นะครับผม โทรได้ตลอดยี่สิบสี่นะครับ ที่ผมพูดอย่างนี้ผมก็พูดไปอย่างนั้นนะครับไม่ใช่โทรมาเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองผมไม่รับนะครับผมจะบอกไว้ก่อนนะครับ ผมคงไม่ตื่นมารับโทรศัพท์หรอกครับเพราะผมปิดเสียงไว้ โอเคครับผมมาลุ้นกันว่าจะลงไหม เราต้องส่งลงไปสามสิบเซนนะครับ จากพื้นปูน เอาเลย
ให้มันจมดิน ให้มันได้ยิน
เอาแล้วครับ
เรามา
ไปอยู่ครับไปอยู่ครับแต่มันไปไปเหมือนมันไม่เต็มใจครับผม ไม่เต็มใจก็ต้องไปแล้วครับพอโดนข่มขืนไปแล้วครับ
ให้มันจมดิน
เอาแล้ว
ให้มันได้ยิน
เอาแล้วเอาแล้ว
ให้มันจมดิน
เอาแล้วเอาแล้ว
ให้มันจมดิน
เอาแล้วพอนี่เป็นไงครับ
เอาไปเป๊ะเลย
ลงไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
กลาง